กราบสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมบุญเรืองสล็อตเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะ วันนี้เรามากับทุนสุดท้ายของเราไอ้เหี้ยของวันนะ limit เลยแหละ390ไอ้เหี้ยกูเสียไปเยอะแล้ว วันนี้โอ้โหวันนี้เติมไปประมาณ 1,500 เกือบ 2,000 นะ เฮ้ยถ้ารวมนี้ด้วยก็ประมาณ 2,000 แหละเกือบ 2,000 โอ้โหไป อันนี้ bet 5 บาทดีกว่า มา5กลม5กลมลงโอ้ย5กลมไม่ลงลง5ขีดมาทำคุยเลยโอ้ย เราเล่น bet น้อยดีกว่าเนี่ยโอ้โหเสียไปเยอะแล้วแล้วมันวันเสียอะไรเอ้ยแตกอยู่มันวันเสียอะไรวะไอ้เหี้ยปั่นยังไงก็ไม่ขึ้นเลยนะพอจะปั่นก็ปั่นไม่ขึ้นเลย พอเหมือนจะได้ไง ก็เหมือน โอ้ดีไม่เหมือนเมื่อวาน scatter แตก16 บาทโอ้จัง อยากจะร้องไห้ อันเนี้ยปั่นแล้วไม่เข้าเลย scatter ก็มันก็เข้าแหละแต่ว่า มันเข้าไม่เยอะว่ะแล้วไปหน้ามืดตามัวด้วยใส่ bet หนักแล้วดันเอาคิดว่าแบบ scatter มันจะแตกให้ โอ้ทำไมเหงากันเอ้ยนึกว่าจะเหงาอะไรขนาดนั้นก็แตกให้อยู่หมดแผงได้6 บาทสลัดผักเอ้ย2 ฟองว่ะโอ้ไอ้ชายไอ้ทิศอย่างเงียบอย่างเหงาเถอะไอ้ชายไอ้ทิศ มาจังหวะนี้ขออีก3 ฟอง <laughs> ขออีก3 ฟองไอ้เหี้ยกูโลภจัดเลยเอา2 3 ฟองให้ไม่ได้ก่อน มาขออนุญาตไปเร็วนิดนึงนะทุกคนนะ แล้วก็ โอ้ภาษาจีนก็เยอะภาษาจีนโอ้ดู ไม่มีอะไรให้กูลุ้นเลยหาเอ้ยสักนิดสักหน่อยก็ยังดี ไม่แตกเอ้ยวายมาจังหวะนี้5กลมไปแล้วเรียบร้อยต่อไหมอู้วาย2ตัวอยู่ไกลเกินว่ะน่าจะเป็นวายคู่ข้างหน้าเสือกไปเป็นวายข้างหลัง มาจังหวะนี้2โอ้2ขีดมาทำไมวะไม่ใช่2กลมเอ้ย2ขีดไปอยู่ไหลอยู่ โอ้จะสะอึกโอ้ โอ้โอ้อย่าเหงาดิไอทิศเอ้ยไอโอ้โห ไอ้นาเอ้ยเอ็งจะเหงาอะไรขนาดนั้นมา2ขีดเป็นวายจังหวะนี้ไหลสี่เหลี่ยมไปดีรอบนึงแล้วโอ้ นึกว่าจะไหล2กลมต่อ ดู มันเป็น2ขีดที่ตกลงมาน่าจะเป็น2กลมวาย3ตัวยังแตกอยู่ แล้วก็ แตกทีเดียว ไม่ไหลให้หน่อยหรือวายคู่จังหวะนี้สี่เหลี่ยมไปแล้ว1ทีภาษาจีนแล้วก็2กลม2กลม2กลมตกลงมาโอ้ย2กลมตกลงมาผิดช่อง เอ้ยไม่ตกลงมาช่อง3อ่ะ วายคู่อีกแล้วขออีก1รอบภาษาจีน โอ้โห เอาเรื่อง ขออนุญาตปรับเบ็ดนะทุกคน10 บาทดีกว่ามา ไปจังหวะนี้ไปดิจังหวะนี้โอ้โหกดดอกเดียวได้เสียวเลยว่ะโอ้โห อิทธิฤทธิ์ของหลวงปู่อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยเปลี่ยนเบ็ดเอาเรื่องว่ะ เอานี่แตกอันนี้ขอทุนคืนหน่อยขอทุนคืนหน่อยโอ้โหขอทุนคืนหน่อยวายคู่จังหวะนี้แล้วก็วายคู่ยังอยู่กับเราวายคู่ยังอยู่กับเรา2 ขีด2 ขีด2 ขีดมาก็เป็นวายคู่ต่อเรียบร้อยโอ้โหอยู่กับเราโอ้โหดู ถ้ามันแตกแล้วมันตกลงมาแล้วอีกช่องหนึ่งนะโอ้โหไข่น่าจะได้ไอ้ปั่นเพิ่มเลยพีเพิ่มอีกโอ้เสียดาย วายคู่ยังอยู่กับเราไปอีกหนึ่งรอบโอ้โหเอา3 3 3เรียบร้อย2 ขีดยังอยู่กับเรา อะไรต่อวะโอ้โหหมดแล้วภาษาจีนโคตรสวย ไอทิดเอ้ย ไอทิดเอ้ย5 2ก็ได้5 5ตกลงมาไม่ได้ทั้งตัว4 รอบ 4 รอบยังแตกอยู่3กลมจังหวะนี้2 ขีดมีหรือเปล่าไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรจะพูดกับอะไรเลย โอ้คัดจมูกเอ้ย2หวายคู่หวายคู่จังหวะนี้3ตกลงมาสะนึกว่า3ไม่ตกลงมาสะโอ้ดูถ้า3ตกลงมานะเป็นวายคู่ต่อ น่าจะไหลว่าที่น่าจะไหลนะเองน่าจะไหลนะอะไรต่อวะโอ้ไม่มีอู้ดู2 ขีดโคตรเยอะ โอ้โหอะไรวะโอ้ไอ้ที่เด้อถือว่ายังแตกให้อยู่มา โอ้โห3 บาทมาสุดท้ายสุดท้ายท้ายสุดสุดท้ายและท้ายสุด3กลมจังหวะนี้ขอ2กลมปิดท้ายดิ5 ขีดโคตรเยอะ เท่าไหร่วะไม่ได้ดูเลยเมื่อกี้1,500 บาทก็โอเคอยู่ถือว่าได้เลยแหละโอ้โห ทุนเรามาแล้วทุนเรามาเกือบเท่าทุนแล้วเกือบเท่าทุนเดิมที่เราเสียไป เกือบเท่าทุนเดิมที่เราเสียไปสี่เหลี่ยมจังหวะนี้เป็นวายแล้วก็โอ้ดู วายคู่ว่ะไม่ได้ว่ะ แตกแล้วขอปรับเบ็ดเลยแตกแล้วขอปรับเบ็ดเลยไม่ได้ไม่ได้ต้องได้ว่ะ อิทธิฤทธิ์หลวงปู่อะไรก็ไม่รู้กูปรับเบ็ดแล้วอาจจะดีขึ้นอาจจะดีขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้96 บาท ไป ขออนุญาตไปแบบเรื่อยๆเลยนะ แตกไม่แตกค่อยว่ากันแตกไม่แตกค่อยว่ากันห้าโอ้โหดู5แถวแรกไอ้ทิศเอ้ยไม่มาวะ ไม่มาตามนัดไงไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มไงคนอื่นเขาอ่านไลน์กลุ่มกันไง ดู มี2 ฟอง จริงๆมาอีกฟองเป็น3 ฟองดิ วาย3ตัวจังหวะนี้ภาษาจีน แตกรอบเดียววะไม่ไหลเลยวะไหลให้หน่อยเถอะไอ้ทีเด้ยไหลให้หน่อยเถอะไอ้ทีเด้ยอีกทีดิ อีกทีดิอีกทีดิอีกทีแล้วก็อีกที3นะ ช่องแรกนะ3นะถ้า3มานะมึงนะ โอ้โห มาภาษาจีนโอ้ภาษาจีนก็ไม่ได้5ก็ไม่ได้5กลม2โอ้5กลมช่อง2 5วายคู่มาแล้วเรียบร้อยรับประทาน3 3กับ5ไม่ได้สักตัวไม่ได้สักตัวนี่ไง ดู และไอ้5กลมกับ5ขีดมันชอบมาคู่กันนะเว้ยเป็นอะไรของมันวะ เอาตัวอื่นมาก็ได้จะไม่เจ็บใจกว่านี้เลยเอาโอ้ดูมันแต้มมันเท่ากันไงมันเปลี่ยนแค่เป็นกลมกับตัวขีดอ่ะ มันมีอะไรอันหนึ่งไม่มีหนึ่งหรอ1 2 3 5 2 3 5ไม่มีหนึ่งเนาะ ไม่มีหนึ่งไม่มีสี่ เอ้ยสี่เหลี่ยมอู้ดูไม่ถึงหรอก ดูแตกดูไม่แตกแตกดูไม่แตกแตกดูไม่แตก แล้วก็สองอู้สองกลมไม่ได้เป็นทำไมสองขีดวะ ไหลให้หน่อยสักทีก็ไม่ได้ ไหลให้อุ้ย อีกฟองหนึ่งอีกฟองหนึ่งตกลงมาอีกฟองหนึ่ง อีกฟองหนึ่งก็ไม่ตกลงมา โอ้คนลุ้นก็ลุ้นไปดิโอ้โหที่เด้ยสองกลม ไม่ได้เลยนะไม่ได้เลยนะ ไม่ได้เลยนะเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โห นึกว่าจะไม่ได้ก็ยังได้อยู่จะได้ตามใหม่โอ้โห ถ้าเมื่อกี้มันไม่แตกกูก็ไม่ได้อีกแล้วโอ้ยนี่มันดีที่มันแตกมาว่าวไปแล้วหนึ่งรอบยังได้อยู่รอบนี้5ขีดตามมา2กลมภาษาจีนด้วยโอ้โหโคตรสุด เรียบร้อยเฮียเท่าไหร่วะเมื่อกี้ 1,300อุตส่าห์เป็นวายแต่มันไม่ไหลนะมันไม่แตกนะมันอยู่ตรงกลางไงเข้าใจอยู่ มันไม่มีตัวคู่ของมันภาษาจีนภาษาจีนตกลงมาโอ้โหดูภาษาจีนโคตรสวยเลย มาหกรอบหกรอบหกรอบยังมีของอยู่หกรอบหกรอบต้องมีของสาม ช่องแรกไม่มีสามวะ มีแต่สอง สี่รอบสุดท้ายสามรอบสุดท้าย หวายคู่จังหวะนี้ทุกอย่างเป็นของเราหมดแล้ว ทุกอย่างเป็นของเราหมดแล้วห้าขีด ห้ากลมไง5ขีดดิ ถ้าเป็น5ขีดนะ โอ้โห1,068สองรอบสุดท้ายขอหนักๆหรือสองรอบสุดท้าย โอ้โห กำไรมาแล้วว่ะขอหนักๆนะขอหนักๆนะ ขออีกสัก โอ้ กำไรมาแล้วว่ะ ได้ทุนได้กำไรถือว่าพอใจ โอ้โห นึกว่าจะแบบโอ้คลิปนี้น่าจะเสียคิดแบบ โอ้ไอ้เหี้ยวันนี้กูเสียแหละวันนี้กูไม่ได้แหละโอ้น่าจะพอคิดว่า <laughs> ได้คืนหมดทุกคนโอ้พอแค่นี้ดีกว่าได้กำไรแล้ว
等我諗下先。
ขออนุญาตพอแค่นี้นะคนเจอกันใหม่คลิปหน้าโอ้โห
爽手啲啦，蚊都瞓啦。
สุดๆสุดๆสวัสดีครับผม